สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
ป้าท้ายบ้านนะคะ
ป้าไทยบ้านบอกว่า
เห็นแล้วลูกออกแก้วนะคะเมื่อวานนี้เป็นสีอะไรที่ลุงป้าเก็บ
เจออะไร เจอ
สีเหลืองนี่ไง
มันจะเป็นไม่ มันจะเป็นสีส้ม
เหรออันนี้มันเป็นสีเหลือง สีเดียวกันเปล่า
ฮะ ฮะไปไปดูกัน
สีเดียวกันเปล่า แต่มันมีไม่เยอะนะ
ไปไปดูกันไม่เยอะเหรอ
ตอนที่ตรงนี้นี่นี่อยู่อยู่อยู่ใต้โคนเลยเพราะว่าเราป้าแต่บ้านไปเกี่ยวไว้ไงมันเลยออก
เหรอ โอ้เหรอไปไปดูกัน
แต่
เอฟ ซี
แต่แต่มันออกไม่เยอะ
สวัสดีนะคะ เข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ เช้านี้เรา
ป้าบ้านเจอมาถึงก็
ตื่นเต้นมาก ที่จะมาเจอเห็ดละโงกออกจากธรรมชาติ
ยังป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 ังยังไง
โอ้อันนี้มันออกจากธรรมชาติจริงๆ
นี่ค่ะ ธรรมชาตินี่
อ๋อ เจ้าเขี่ยออกแล้วโอ้
ท้องไงท้องไงท้อง
เจ้าเขี่ยออกแล้วมันก็ออกเลยเนาะ
เขี่ยไง นี่ไง
อ๋อเสือมันอยู่ด้านในแล้วล่ะ
อ๋อนี่
เราต้องมาเขี่ยอันนี้ออกนะป้าที่บ้าน
นี่นะคะ เอฟ ซี ว้าวนี่นะ
เราต้องมาเอาออกนะนี่เอาออกหมดเลยนี่
เจออีกแล้วเจออีกแล้วนะคะ เนี่ย
เออ
เนี่ย
เราเราต้อง เราต้องเอาออกนะ
ใช่
เอาเอาเอาดินนี่ออก
ใช่
เพราะว่าไม่เอาดินออกมันไม่โผล่ขึ้นมาเชื้อมันอยู่ล่าง
ว้า วนี่นะคะ ทุกปีนะต้นนี้นะจะเยอะมาก
ๆจะเยอะใช่
อืมจะเยอะมากเลยรอบโพนี่เลยนะแต่ปีนี้ ดินมันเป็นโพลนนะไอ้นี่มันพยายามโผล่ขึ้นมา
โผล่ขึ้นมา
ดีนะป้าแถวบ้านประคับประคองมันไว้
อืม
เดี๋ยวดูอีกสิ
แล้วเราจะมาเอาเสียมขุดๆออก
เออมาดูอีกดูอีก
ไปดูกันอีก
วันนั้นมันออกตรงนี้นะคะคือ เนาะไอ้นี่มันมาออกตรงนี้อีก
นะ แล้วมันไม่ออกแล้วเลยแถวนี้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออมันไม่ออกอยู่แล้ว มันออกแค่โคน
อืม โอ้ดีนะย่าดูดิเราไม่ต้องไปซื้อหรอกจะจิกจะลัง ดูดิ
เออไม่จิกไม่หังเนาะ
อุ้ยมันขึ้นทุกต้นเลย
เออ มันขึ้นทุกถุงเลย
มันเม็ดมันร่วงเลย
อืม โอ้ ค่ะ เอฟ ซี มันจะออกนี่ มันจะออกตรงนี้ ว่ามันไม่ออกตรงนี้เลยโอ้ยนี่ไงนี่ไงออกแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงป้าไทยบ้าน นี่มันอยู่
นี่ไง
อยู่ใต้ถุง
โอ้โหนู่นนู่นสูงนั่นอีกสูงนั่นอีก
ใช่ใช่แล้วก็ว้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่น
ว้าย
นั่นนั่น
ดูดูดู
เอ๊ะถุงนี้อีก
ดู ถุง
ถุงนั้นเนี่ยได้ละเลิกอีกถุงนึงนั่นไงปิ้นอยู่นั่นไง
โอ้ โหน่าสงสารมันเลย
ว้า วนี่ น่าสงสารน่าสงสาร
เออ
นะ
มันออกอยู่ใต้ถุง เอฟ ซี
มันเอาอยู่ใต้ถุงมันมีเนาะ
อืมอืม
นี่นะ ปั๊บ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 
หรือว่าเราจะทำยังไงเอาเอาให้มันประคองไว้เนาะประคองไว้
เก็บเลย
เก็บได้เหรอ
เฮ้ยมันนักเท่าแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้ อืม โอ้ยมันเน่าเลยนะป้าไทยบ้านนะ
ใช่มันเน่าเลย
โอ้มันจะเน่าเลยนี่ เราต้องโอ้โอ้ตา มันต้องอันนี้มันต้องเอาเอาเชื้อมันไว้ตรงนี้แหละไม่ต้อง
นี่มันเป็นเชื้อราอีกตั้งเยอะนะเนี่ย
เออเป็นเชื้อรานี่ไงนี่ไงมันจะออกอยู่แต่มันคาถุงนี่แหละ
อืม อืม นู่นน่ะเห็นไหมล่ะ
นี่
ว้าว ได้นะเอฟซี
มันคาถุงโอ้นี่
เสียดายเสียดาย
เสียดายมันเน่าเลย มันอยู่ใต้ถุง อืม
ออกอีกแล้วนะคะเห็ด
อืม
เพราะว่ามันร้อนอากาศอบอ้าว
อากาศมันอบอ้าวค่อยว่าอยู่มันอ้าวเห็ดละโงก
เอาเหรอ
ถ้ามันแดดนะเห็ดละโงกมันออกถ้าฝนตกนะมันจะไม่ออก
เหรอ
อืมถ้ามันแดดนะคือแดดอบอ้าวนะเห็ดละโงกมันออก แต่มันไม่พอแกงพออะไรนะป้าไทยบ้านทำยังไงนะ
มาเอามาแกงกับเห็ดนี้
เห็ดเห็ดเจ้าบ่โอ้เห็ดอันนั้นเนาะ
เออเดี๋ยวจะไปแกงกินเช้านี้แหละ
ใช่แล้ว อืม
อันนี้ก็จะเก็บนะ บานยังไงก็จะกิน
อืมเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ใส่ เอาค่อยจะเอาตีนมันออกให้ให้เจ้าเอาดอกมัน จะเอาตีนมันออกถมไว้นี่ตรงนี้เหมือนลุงช่างถมไว้แหละ นะ
แต่เป็นเห็ดโคนเลยนะพี่
ใช่เอาตีนมันออกไว้ค่ะเอาแค่ดอกมัน ให้ป้าไทยบ้านเอาไปแกงแต่ค่อยจะเอาอันตีนมันถมไว้ตรงนี้ มันออกอีก วันนี้ไอ้เจ้ามืดมันจะถมไหมเนี่ย
จะเจออีกไหม
หืม เจออีกไหม หืม ไม่เจอ มันออกมา
ทำไม่ได้คือ ทำไม่ได้
เออเราต้องหาเสียมมาเอาออกอีกดินน่ะต้องเปิดอีก
อืม พอมันอยู่ใต้ดินหาไอ้นี่เราจะไปแกงกิน
ใช่
กับชะอมข้างบ้าน สดน้ำ
ต้นน้ำต้นน้ำโกโก้
มา อ๋อนี่นะ
ดอกตูมดอกบาน
ดอกปูมดอกบ้านนะ
อีสานบ่อึดแนวกินมีผักกระถินผักบุ้งผักหวาน บ่เชื่อให้นั่งรถผ่านจะเห็นอีสานอุดมสมบูรณ์
หนูลองเป็นอันเดียวส้มบู
<laughs> มาเจอเห็ดโปกเห็ดไข่ดอกบักใหญ่ เขียวด่างอุ่นพูน
เกียวดังกบกบ
กุจี้เลยนะกุจี้แต่แมงจี้นูน
เกียวดังกบกบ
มันบินวุ่นแมวแสวหน้าแสวหลัง
อืม อืม
เห็ดเพาะและเห็ดน้ำฟาน <laughs> ดอกว่าบ้านคือเห็ดผักอะไรคือเห็ดอะไรกว่าอะไรนี่แหละ ตุ้ง ค่อยก็เคยค่อยก็ได้ร้องแต่ว่ามันจำไม่ได้แล้วมันแก่แล้ว
นะมันห่างนานแล้วนะ
ห่างนานแล้ว
น่าเชื่อนะเดินมาเจออังปังเลย
อืม
เจอตุ่มๆอีกซะแน่เจอตุ่มๆอีกซะแน่
โอ้ เออ
เจอตุ่มๆอีกที่นอน
เราต้องเอาดินเอานี้เคลียร์เคลียร์ออก
เจอตุ่มๆซะแน่ เจอตุ่มๆซะแน่
อืม เอาใบตองนี่ห่อเอา
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งข้าวเหนียวกินกันอ้าว
ก็อันเนี้ยใจ
เดี๋ยวอ่ะ
พอละ
เดี๋ยวพอละ
โอ้เสียดายนะ
อืม เสียดายที่มันเน่ามันออกทีหลังแล้วมันเน่า
จะได้จะได้จะได้เอาน้ำฉีดมันออกไหมไม่ออก
อืม
ต้องไปธรรมชาติของมัน
ไม่ออกมันออกธรรมชาติมัน
อุ๊ย
ถ้าฝนตกมาออก ถ้าฝนตกมาอีกออก ฝนตกแล้วมันอากาศมันอบอ้าวอีกมันก็ออก
เออ เออไป
ใช่มันก็จะเป็นธรรมชาติของมัน
นี่เราจะไปแกงกินมื้อเช้านี่แหละ
อืม
ตอนนี้เรายังไม่ได้มีกับข้าวกินเลยนะ
ใช่ ค่อย
ตอนนั้นเก็บได้เป็นกระถางนึงแต่วันนี้เก็บได้
อืม
สี่ห้าดอก
สี่ห้าดอก
ห้าดอกนะ
เมื่อวานเมื่อก่อนแกงที่บ้านป้าได้เป็นกระถาง
เห็ด วังปู่เนี่ย เห็ดวังปู่นะคะเยอะก็ เห็ดหนอก็
ไปเรามาดูตรงนี้มาดูมาดูหน้าร้านออฟฟิศเลย
เราเราไปดูเห็ดฟางต่อไหม ฮะ
นะ
ไปดูเห็ดฟางต่อไหม
ไปไปดูเห็ดฟางอีก
ไปดูเห็ดฟางที่เราเพาะออก
เห็ดฟางออกแล้วเราก็จะแกงเห็ดฟางใส่อีก เอฟซีมา
เขาบอกว่าแกงเห็ดสารสัตว์อายุจะยืน
เด้อ
จริงนะ ใส่เห็ด
สามกษัตริย์เลยเหรอ โอ้นี่มันเน่าแล้วนะนี่ป้าแถวบ้านมันเป็นฟางมันเน่าแล้วนี่นี่ นี่มันเป็นลาแล้ว
เวลานั้นก็ขึ้นเลย
นี่มันเป็นลาแล้วไง
อืม
นี่ไงนี่ไงก็เอาเสื้อมามาหว่านแล้วมันเป็นลาแล้ว
อืมแต่อันนี้เขา เอฟ ซี บอกเห็ดถั่วนะย่า
เหรอกินได้ใช่ไหม
กินได้เขาบอก
กินได้บ่
อืม
โอ้ดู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 
อ๋อมันเป็นลาแล้วนะคะตีเชื้อราเริ่มเกิดแล้ว
เป็นลา เชื้อราขึ้นแล้ว
แล้วเห็ดแล้วเห็ดฟาง
โอ้โอ้เห็ดอันนี้มันกินได้เนาะ
ใช่เขาบอกเป็นเห็ดถั่วนะ
โอ
นั่นแหละ
้
นั่นแหละ มันกินได้นะบอก
กินได้เนาะ อ่ะปกไว้
อืม
ครอบไว้ นี่เห็ดถั่วใช่พี่น้องแต่มันดอกมันก็แข็งนะ
อืมกินได้
นี่
ดูฝั่งนี้นะ
ฝั่งที่เราลดเอาป้าแถวบ้านเราต้องดึงขึ้นไปนั่นน่ะนะ ว่าจะลดน้ำมันไม่ได้ลด
ฝั่งนี้ไม่มีเชื้อราเลย
ออกไหม เราต้องเอาขึ้นแล้ว
แต่เห็ดอะไรมันขึ้น
เห็ดอะไร
นี่เห็ดฟางป่ะยะ
เห็ดฟาง เอาเห็ดฟางเห็ดฟางเห็ดฟางออกแล้ว
เอาเนาะ เนาะ ออกแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลื่อนออกมาก่อน
อ่า
ออกแล้วนี่ไงดอกแรกเลย นี่ไงเห็ดฟางเนี่ยอ๋อใช่เห็ดฟางจริงๆเห็ดฟางจริง
อืมเห็ดฟางจริงด้วย
อ่านี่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 ดอกนี้อีกนี่เห็ดฟาง
อันนี้เห็ดฟาง
อืม
ขึ้นแล้วอิตาปุอิตาปิ
ขึ้นแล้วอิตาปุขึ้นแล้ว อิตาปุขึ้นแล้ว
โอ้ มันขึ้นแบบนี้จริงด้วยวะ
เออ
ฝากนี่มันอบอ้าวมันขึ้นนะเชื้อ
เอาทำของเอาเอาไปเอาขึ้น
อืม
อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนั้นก่อนนะ ค่อยจะไปอยู่ฝั่งนั้นเด้อ
ถ้ามีน้ำรถใส่ก็ดีย่าลองเดินดูแถวนั้นมีไหม
โอ้เห็ดฟางออกแล้ว ออกจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดึงค่อยดึงค่อยไปอยู่ฝั่งโน้น แล้วค่อยจะดึง เห็ดฟางออกแล้วนะคะท่านผู้ชม วางปลูกของเราก็จะได้เห็ดฟางนะคะเห็ดอันนี้ออกแล้วก็จะเห็ดฟางออกเดี๋ยว ค่อยข้ามไปกันเด้อ แต่มันไม่มีน้ำรดนี่สิ ให้เมื่อมันก็ไม่มาทำให้เราเนาะ ลูกชายผอยบตอน้ำอะไรเลย มา ดึงกบดีๆ มันจะได้ความอบอ้าวอย่างนี้แหละ มันฝนไม่ตกรอฝนนี่แหละ ว่าฝนจะมาพายุก็จะเข้ากับมันนะบอก
ฝั่งนี้เห็ดปัวฝั่งนี้เห็ดฟาง
โอ้ย ไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ